สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ ยี่สิบสอง แล้วนะคะ จากชุดบทสนทนาภาษาอังกฤษที่ใช้บ่อยในร้านค้า by ครูไพลิน สำหรับวันนี้ครูก็จะนำเสนอวิธีการบอกราคาก่อนและหลังภาษีนะคะ ว่าพนักงานควรจะใช้ประโยคอย่างไรในการบอกราคาลูกค้า สำหรับประโยคที่จะนำเสนอก็เป็นประโยคที่ง่ายๆเลยนะคะ ก็คือ It is one thousand baht and it will be one thousand and twenty-one baht with tax. ก็เพียงแค่ใช้ tense นะคะ ใช้ tense ปัจจุบันบอกราคาก่อนภาษี แล้วก็ใช้ future tense นะคะ ในการบอกราคาหลังภาษี ก็เป็นการบอกราคาธรรมดา แต่ว่าเติมคำว่า with tax เข้าไปที่ท้ายประโยคเท่านั้นเองนะคะ ในฝั่งของลูกค้านะคะ ถ้าตัดสินใจที่จะซื้อแล้วนะคะ สามารถใช้คำว่า Okay, I will take it หรือ Okay, I will buy it นะคะ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากไว้สั้นๆค่ะ สวัสดีค่ะ
เราตัดต่อ